สบายดีตอนบ่ายครับพี่น้อง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาประชุมพอดีพักเบรก โอ้ ฝนตกอีกแล้วครับ ลงอีกแล้วเบิ่งฟ้าพี่น้อง โนอึน โนอึน โนอึนพี่น้องเอ๋ย ลงอีกแล้วฝน ช่วงบ่ายๆนี่ โอ้ เบิ่งเลยครับ ฟ้าดำเลยพี่น้อง โนอึนสิจัดให้เด้นี่ เบิ่งเมฆลอย เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน แต่ว่านกเริ่มบินครับ กระแสกับเป็นกระแสมาบอกว่าลมหนาวสิมาแล้ว ป๊าด เมฆลอยเร็วอีหลีพี่น้อง โนอึนสิจัดให้ อู้ ว้า เอา ผ่านไป โนอึน อาจสิจัดอีกจักมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ